น้ำฟรีครับ น้ำฟรี
เดินนกเองนะ นกคนอื่นห้ามเดินนะ
ยกชิงสนามโคกกอนะครับ
น้ำฟรีนะ น้ำฟรีนะ
เอายืนหยุดได้แล้ว
เข้าตัวแรกก่อนนะครับ เจ้าฟุกก่อนเลยครับ ได้ดวงนะครับตัวนี้
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
อยู่ที่เจ้าฟุกเลยครับ ฟุกลูก
อยู่นิ่งๆ
จัดการไปนะลูก
ยืนนะ นกเองนะ
นิ่งๆ นิ่งๆ
เอ้า ตันจริงลง
หนึ่ง สอง
ดอกก่อน สี่ ดอกก่อนฟุก ดอกก่อน ห้า
ห้าดอกนะ
ขอบคุณครับน้องฟุก
น้ำสอง
เสาร์ที่แล้วก็เว้นนี่ เสาร์ที่แล้วก็เชียร์ฐานนู้น จำได้แต่พอเชียร์ฝั่งนู้น
ผมอะอยู่ฐานนู้น เขาเชียร์สองตัว
แต่พอเชียร์ฐานนู้นอยู่ที่วันนั้น
สามดอกครับ
น้ำสาม
เจ้าจุกนะครับ เจ้าจุกนั่นเลยนะครับ หนึ่งมาแล้วครับ เบิ้ลมามั่งลูก เบิ้ลเลยจุก เออ ไม่เบิ้ลเลยวะ
สาม
เอ้ย ดอกก่อน ไม่มีเบิ้ลเลย
น้ำครับ หนึ่ง สอง
ไปสามมา สองเลย
สาม
สอง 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 เร็ว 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 ดอกก่อน เบิ้ลมั่งจ้ะ
สี่ ห้าดอกครับ
ไม่เบิ้ลเลยตัวนั้น
ห้าดอกสองตัวแล้วครับ
หนึ่ง ลงเลย เลยนั่น หนึ่ง สอง สองดอกนะ สามเลยครับ โอเค หนึ่ง
สอง สองเลยครับ
สองเลยครับ
เออ รับน้ำ รับน้ำ
สาม สามดอกนะ
สามดอกครับ
น้ำสาม ไม่มีดอกนะ น้ำสี่ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้าครับ ห้าดอก
ห้าดอกครับ โอ้ เบิ้ลเว้ย
เอาเดินก่อนเลยครับ
มีเบิ้ลเว้ย
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
เร็วเว้ยตัวนี้
ต่อ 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 สี่ ต่อ ห้ามา ไอ้ขาม ไอ้ขาม เจ้าขามครับ เจ้าขาม ห้าดอก เออ ไม่เป็นไร พี่เป้ก็มาชิงกัน
น้ำ ก่อนน้ำครับ หนึ่
เราสกัดดาวลุง
สีโด
กี่สี
สี่ดอกครับ
เอาครับเดินเลยครับ
ชอบว่ะ มีเพียงทางเดียวก็ นี่ไม่ได้ดีเลย ใช่ใช่
เจ้าต่อนะครับเจ้าต่อนะครับ ตัวนี้ใครสนใจมีราคานะครับเจ้าต่อนะครับ
ยาวมันขายไหม
ขาย
จะมาขายครับลงขาย
ลงขายแล้ว
25,000
ครับ
เย้
เอาเดินเลยครับ
ไหนตัวไหน ตัวไหน ผมมัน
นกใหม่ของน้องชุดแดง
ผมใส่
บางเขาเมื่อวานชิงห้าดอก ได้ที่สองแต่ไปพลิก
สามดอกครับ องค์เลี่ยม
แต่จะล้ม
หนึ่งมาครับ
มีเพื่อน
โดดเลยมา
สามครับ สามดอก เบิ้ลหนึ่งคู่
เดี๋ยวแต่หลุนเดี๋ยวได้ลูเดี๋ยว
ของใครเบิ้ล เบิ้ลของพี่โจ้
น้ำแรงมาก เดี๋ยวได้ลู
ไอ้พวกอะ
เอาเราสักหน่อยเจ้า
<laughs>
เอาเราสักหน่อย นกใหม่ไอ้หัวธรรมดา
สามครับ
มันซื้อ
สี่ครับ
บวชก็อยู่ประมาณ3 เดือน
สี่ดอกครับ
อ๋อขอดิ้งเหรอ
เดินเลยครับ
อ๋อที่ขอดิ้งเหรอนี่ โดนเลย นี่มันเล่นน้ำไหมเนี่ย
ลายนิดนึง
อ๋อผสมผ่าน เมื่อวานมันเบิ้ลเลยโอ้
มันร้อยเมื่อวาน
เมื่อวานมันเบิ้ลร้อย มันไปชิงกับไฟพริกอะเมื่อวาน
แบน
แบนอะเนาะ
4 กับ 4สองครั้ง 4 กับ 4
ก่อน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 
ของตูนของตูนตูนตูนตัวนึงโต้ตัวนึงตัวนึง ได้เลย
เราสกัดดาวลุง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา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 เป็นกลางคนละลอยมาคนละลอยมา
เล็กนะเดี๋ยวพวกรุ่นตึ้งเดี๋ยวก็ลืมเปา
คนละลอยเร็วโจ้คนละลอยเร็ว เอาไง จัดมาที่
ฟุกมา ฟุกมา ใช่
ได้
หางมันติดกับหางเนี่ยมันกัดหาง
แต่มันไม่ยืนหรอมันไปนั่งอยู่ไซ
ไหนหนุ่มไอ้เชี่ยวตาลูก สามได้ สองดอกหนุ่มไงเอ้ย
มันนั่งไง
อย่าเล่นมาเบา
เราพี่ลงครับ
เมาเลยนี่ยังหลอกเมาอยู่เลยนี่
นั่นเดี๋ยวจะตาด้วยด้วยเดี๋ยวคุณมาถึงคนอยู่คุณอยู่ดอกเบี้ย
โดเรมอนเหรอ
โอ้ยหลับหนำอย่างสวยไอ้ยา หลับหนำอย่างสวยไม่ลง หนึ่งมาครับ สองมาครับ สามครับ สามดอกครับ หนึ่งมาครับ สองครับ
ตัวไหน ไอ้โดด
สาม
ยืนตัวเลยเดี๋ยวมัน
สามดอกนะ น้ำสี่
ถ้ามันจะต้องใช้ดอก
ไม่มีนะไม่มีนะ
นี่ ต้องใช้ดอกตั้งไว้เลยถึงวันเข็มก็ใช้ดอกตั้ง
ไปให้กล้วยกับน้ำอยู่ในนั้นธรรมชาติอยู่เลย
มาเขาใช้ดอก
ไม่มีดอกนะ
ยืนนี่หนอกใช้ดอกตั้งไว้เลยวันนั้น
น้ำหนึ่ง
นกเต็ม
อ๋อที่มันเป็นน้ำที่มะละกอ
ไอ้นี่จูนใช้จะให้ใช้ดอกก็ไม่กล้าเลยตัวนี้เป็นได้ธรรมชาติ
คือนิสัยมันปานนั้นเลยนะ
แล้วเราขอไปค่ายดอกยางไงหนังอ่ะ ไม่ค่ายได้หรอมันเดี๋ยวได้ไม่เซ็โก้มันไม่ลืม
ไม่มีนะ น้ำสอง
เอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
หนึ่ง
พอจมกวิทนะพอจมกวิทแล้วเปิ้ลใส่
สองครับ
เออตอนนี้ได้ตรงธรรมชาตินั่น จูนว่ามาใช้ได้
สามครับ
รถมันแหล่เลือดเลือดตัดสินไปตึ้งนี้นะ
เรียกก่อนนะพี่ครับ สามดอกครับผม
ดอกไอ้ดอกเบิ้ลดู
สามดอกครับ
น้ำสาม
ว่าเป็น
ก่อนนั้นว่าถือมาเป็นบนเหยียบวัน
หนึ่ง
ไอ้นู่นมัน
ไหนวันไหนแล้วนะจูน
หนึ่งมีนะ
น้ำไม่ถึงไง นู่นน้ำไม่ถึงไง กำกึ่งกำกึ่งไง
หนึ่งมีนะ
ไอ้นี่มาช่วงค่ำนี้
วันนั้นแหละ เอาวันที่ใช้กลมๆเลยวันนั้นแหละเบิ้ลเป็นหนาไป
สามครับสาม สามครับสี่ครับสี่
ดูว่าพี่ ไม่ใช่
น้ำ
ดูอยู่นะ
หนึ่ง
บัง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 
สอง
ก็เดี๋ยวนะ
สาม
บังเร็วเร็วเร็วบังบังเร็วบัง
สี่
ห้าบังห้าบังห้าบังห้า
ห้าครับ
ห้าครับ
มันใช่เลยไม่มันใช่เลย
เรา
น้ำหนึ่งก่อนน้ำนะ
มากันมันเป็นตัวเป็นนกมันลงมา
ออกมาตัวมาตัวที่ตัว
หนึ่ง
ชื่อไม่ลา
ก็เป็นหนัง ไม่นี่นะไม่
สอง
เลี้ยงเลยตอนนี้เลย
อืม
พอหลอกนะบานมันไม่เป็น
อืม
สาม
พอหลอก
บาเลย
เออดูเลย
น้ำสอง
อ๋อ
ไม่ลงมา
นี่เพิ่งเห็นตอนนี้
ไม่มา
ลงไหมลงกัน
นี่ไม่ออกเบิ้ลเลยเป็นยังเบิ้ลกันนั้น
เออแต่ลอยมันขึ้นไปปุ๊บ
เจ้าเลยให้
สองครับสอง
ไม่ใช่ขออะไร
สามครับสาม
ไม่ดอกมันลงมา
สามดอกนะ
สามดอกครับ
เรา
น้ำสาม หนึ่ง
บีบได้กลมๆทั้งนิดนึง
แต่ว่าไม่ได้ลอย
กลมๆเป็นตั้มเดียวเลย
เออ
ไอ้น้ำมันติดกันดิ
สอง
เล่นจับจังตัวนี้
น้ำสี่ หนึ่ง สอง สาม ได้ครับได้
สามดอก
สามครับสาม ดอกสี่ไม่สุด หนึ่ง หนึ่งอยู่นะ หนึ่งดอก น้ำสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกนะ น้ำสาม หนึ่ง สอง สาม สามดอกนะ น้ำสี่ หนึ่ง สอง
ลงเร็วนัด
สองดอกนะ น้ำหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกนะ
ไม่เบิ้ลเลยอ่ะ
สอง หนึ่ง สอง สาม สามดอกนะ น้ำสาม หนึ่ง สอง สองดอก น้ำสี่ สอง สี่ครับ สี่ สี่ดอกนะ
ชิงที่หนึ่งนะครับ สนามโคกกอนะครับ เชยห้าดอกนะครับ
กลมๆ ครับ กลม กลมเหลี่ยม
กรงเหลี่ยม กรงเหลี่ยม กรงเหลี่ยมตัวแรกนะครับ
หนึ่ง สอง สาม ก่อนน้ำครับ ก่อนน้ำ หนึ่ง
หนึ่งมาครับ
สอง สองครับ สอง สามครับ สาม
สามดอกครับ
เรียกก่อนไปตามนะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ เร็วเว้ย
สี่
เร็วเว้ย เร็วเว้ย
สี่ครับ สี่ สี่ ห้าไม่ออก สี่ดอกครับ
ห้าดอก
ห้า สอง
ใครบอกได้ ขนาดหน้าไปทางนู้น
สาม สี่ดอก
สี่ดอกครับ
ใช้ได้อยู่นะ
น้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกครับ
เอา เดินเลยครับ ใช้ได้ มันรั่ว มันโดนน้ำ
หนึ่ง
ฟุก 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 เร็วลูก จับไปลูก ฟุก ฟุก ฟุก
สอง
เบิ้ลมามอง ฟุก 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 เร็ว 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 ลูก ฟุก ฟุก เร็ว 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 ลูก ดอกก่อน
สี่
ดอกก่อน ฟุก ดอกก่อน อย่ายอมแพ้พี่เป้ แหม แพ้พี่เป้ลาว ห้าไม่ทันพี่เป้ อย่าจริงนะจริงกับพี่เป้
สอง
สองมา เอาแต่เติมนี่แหละ เอา เร็ว อย่าหยุด
สาม
ดู ที่หนึ่งได้เจ้าต่อนะครับ เจ้าขาม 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 เจ้าขามห้าดอกนะครับ ที่หนึ่ง เจ้าขามชะเมานะครับ
สี่ดอก สี่ดอก สี่ตัว สี่ดอก บอกเลยเจ้า สี่ดอก
ไปครับ
เชยนกสี่ดอกนะครับ เอาที่สองนะครับ กรงเหลี่ยมก่อนนะครับ กรงตัวแรก
แดน พี่คุยกับพ่อแล้วนะ
มันสองพยางค์
เริ่มครับ
เปรียบนะ
เรียกแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งมาแล้วครับ สองมาครับ สองดอกครับ
น้ำ สอง
หนึ่งมาครับ
ไม่มีดอกครับ เปียก
ไม่สุด
เปียกเปียกครับ เปียกเปียกครับ เบิ้ลสองพยางค์ลูกพี่ เปียกเปียก เปียกเปียกครับ ไม่มีดอกนะ
เอา ฟุก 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 จัดการลูก
เปียก
ฟุก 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 เร็ว ฟุก ฟุก ฟุก
ไม่มีดอก
เฮ้ย ฟุกดอกก่อน
เปียกครับ
ฟุก เฮ้ย ดอกเดียว ไป โอ้ เชยนก
ไปครับ ไป รถซ้าย
เชยนกสี่ดอกนะครับ เอาออกสามตัว เบาะยาก่อนนะครับ ตัวแรก
เราอยู่แต่ก้อยกัน นักนะว่ะก้อย หนึ่ง สอง สาม เปรียบนะ เปรียบนะ หนึ่ง สอง สาม สามดอกครับ น้ำสอง หนึ่ง สองครับสอง เบาๆ สำนวนไม่เป็นไร สามครับสาม สามดอกนะ
สามดอกครับ สี่ดอก
น้ำ หนึ่ง สอง สาม
แต่ว่ามันขึ้นมาเร็วนะ
สี่ ห้าดอกนะ
ห้าดอกครับ
น้ำ
จัด จัด
สี่
มีปลาย
หนึ่ง สองครับสองได้
อย่าไปเล่นกรงดำ
สองครับ สามครับสาม ไม่เบิ้ลครับ ไม่เบิ้ล ห้าครับผม ห้านะ
เอาเดี๋ยวนะ ไม่ เดี๋ยว
หนึ่ง สี่ครับ สี่ สี่ ห้าครับ ห้า หกครับ
โอ้ ดูแซงเลย
น้ำสอง สามแล้วนะ สามแล้วนะ
ไม่ถูกที่แน่ ไม่ถูกที่แน่
สี่ดอกนะ น้ำ สาม หนึ่ง สอง
หน้าผากนะ แปะไว้เลย อะไรแปะไหม ไม่แปะไหม
สาม สามดอกครับพี่
ดีเลย